สวัสดีครับเด็กๆชั้นม.6 ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเนาะครูอุ้มก็ตื่นเต้นเช่นกันตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นที่จะได้นำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆทุกคนไงล่ะวันนี้เนี่ยครูอุ้มนำเรื่องนี้มาทบทวนลูกภาษาบาลีสันสกฤตแต่วันนี้ครูอุ้มไม่ได้นำภาษาบาลีสันสกฤตหลักเกณฑ์ตัวสะกดตัวตามรอหันเป็นสันสกฤตอันนั้นมันจะดูน่าเบื่อไปใช่ไหมเราเรียนผ่านกันไปหลายรอบแล้วมีวิดีโอได้คลิปให้เด็กๆไปค้นคว้าได้วันนี้ครูอุ้มจะสอนประเด็นนี้ลูกซึ่งถือว่าเป็นประเด็นใหม่สำหรับเด็กๆม.6 ยังไม่เคยสอนเนาะยังไม่เคยเรียนเอามาให้เรียนเป็นครั้งแรกแต่ก็ถือว่านำมาทบทวนแหละทบทวนในประเด็นบาลีสันสกฤตก็จะบอกหลักเกณฑ์บอกหลักการสังเกตต่างๆหนูรู้ไหมว่าภาษาบาลีและสันสกฤตเนี่ยมันมีคำคู่คือมันมีคำที่เป็นพี่น้องกันความหมายเดียวกันและภาษาไทยเนี่ยนำเอามาใช้บางทีก็เอามาจากบาลีบางทีก็เอามาจากสันสกฤตบางทีก็เอามาทั้งสองคำเลย เรามาดูกันดีกว่าเนาะอารัมภบทเยอะไปเดี๋ยวจะงงนะเรามาดูคำคู่ว่าคำคู่ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นด้วยบาลีก่อนมีคำว่าอะไรบ้างลูกบุปผานิมิตปัญหาอุตุ บุปผาแปลว่าอะไรอุปผาแปลว่าดอกไม้นิมิตแปลว่าฝันถูกไหมหรือสร้างขึ้นปัญหาก็คือปัญหาถูกไหม <laughs> ปัญหาก็คือ problem ถูกไหมปัญหาอุตุก็คือฤดูเช่นอุตุนิยมวิทยาอย่างเงี้ยก็คือทำนายเกี่ยวกับฤดูถูกป่ะคราวนี้เรามาดูคำคู่ในสันสกฤตว่าสันสกฤตเขาใช้อย่างไรบุปผาสันสกฤตไม่ใช้จ้าสันสกฤตใช้ว่าบุษบา สันสกฤตใช้บุษบาเคยได้ยินเพลงบุษบาเสียงเทียนไหมบุษบาเสียงเทียนเนาะนิมิตสันสกฤตไม่ใช้นิมิตเราไม่ใช้นิมิตเนาะเราใช้เนรมิต ถ้าเนรมิตมาจากสันสกฤตนิมิตมาจากบาลีปัญหาเหมือนกันปัญหาคำถามมีปัญหาก็ถามมาถูกไหมเป็นของบาลีสันสกฤตไม่ใช้สันสกฤตใช้ว่าปริศนา เนาะเป็นคำถามเหมือนกันเห็นปะแต่ว่าปัญหาเป็นของบาลีไงเราใช้ปริศนา เนาะอุตุเราไม่ใช้สันสกฤตไม่ใช้นะสันสกฤตใช้ฤตุ ฤตุไทยไม่ใช้ฤตุไทยใช้อะไรไทยใช้ฤดู ดังนั้นคำว่าฤดูมาจากภาษาสันสกฤตส่วนคำว่าอุตุอุตุนิยมวิทยาเนี่ยกรมอุตุเนี่ยเราใช้ของบาลีนั่นเองโอเคปะโอเคยากไหมยากป่ะสไลด์แรกไม่ยากเอาผ่านต่อไป เริ่มต้นด้วยบาลีเหมือนกันเรามาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างเมตตาอัจฉริยะยนต์แล้วก็มนต์คำพวกนี้เนี่ยเป็นบาลีหมดเลยแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเมตตาก็คือมีความกรุณาอัจฉริยะคือเก่งยนต์ก็คือเครื่องยนต์มนต์ก็คือเวทมนต์ต่างๆคราวนี้เรามาดูว่าสันสกฤตใช้อย่างไรลูกเมตตาสันสกฤตไม่ใช้จ้าเมตตามันธรรมดาธรรมดาเนาะสันสกฤตใช้ไมตรี สันสกฤตใช้ไมตรีนะอัจฉริยะ สันสกฤตก็ไม่ใช้สันสกฤตใช้อัศจรรย์ อัศจรรย์คือรากศัพท์เดิมเนี่ยอัจฉริยะกับอัศจรรย์เนี่ยความหมายเดียวกันเลยแต่ไทยเนี่ยใช้คนละความหมายอัจฉริยะไทยใช้ในความหมายว่าเก่งแต่อัศจรรย์เนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นเรื่องอัศจรรย์ก็คือเรื่องที่ทำให้น่าประหลาดใจนะใช้คนละความหมายแต่รากศัพท์เดิมเขาความหมายเดียวกันยนต์คำว่าโยนบาลีใช้ตอเต่าสะกดถูกไหมแต่ถ้าเป็นสันสกฤตใช้ตอรอจ้า ตอรอนะสันสกฤตจะสวยกว่านิดนึงจะสวยกว่านิดนึงถ้าผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้หญิงมาจากสันสกฤตจะสวยกว่านิดนึงมนก็เหมือนกันลูกมนก็ใช้ตอรอมนใช้ตอรอนะคือยนต์กับยนต์ตอรอความหมายเดียวกันแต่ไทยเนี่ยกำหนดคำใช้ต่างกันถ้ารถยนต์หนูต้องใช้คำนี้นะรถยนต์นะใช้ยนต์บาลีถูกปะแต่ถ้าเป็นภาพยนตร์หนูต้องใช้ภาพยนตร์สันสกฤตถูกไหม เนาะห้ามงงนะห้ามงงคำว่าสวดมนต์สวดมนต์หนูต้องใช้มนต์บาลีนะแต่ถ้าเป็นเวทมนต์หนูต้องใช้มนต์สันสกฤต นะห้ามสลับนะนี่ตกขอบไหมเห็นไหมนะอ้าวเห็นเนาะเห็นเนาะครูอุ้มนึกว่าตกขอบโอเคประเด็นนี้ผ่านไปหรือไม่เห็นไม่เห็นเนาะสวดมนต์นะลูกนะสวดมนต์ใช้อย่างนี้โอเคปะใช้ของบาลีโอเคนะอ้าวผ่านไปยังไม่จบนะลูกนะคราวนี้เราเริ่มต้นด้วยบาลีไปแล้วเรามาเริ่มต้นด้วยสันสกฤตบ้างสันสกฤตมีคำว่าอะไรบ้างสถาน กรีธาจุธานิตสถานกรีธาจุธานิตสถานแปลว่าอะไรสถานก็สถานที่ถูกไหมกรีธาแปลว่าวิ่งจุธาแปลว่ามวยผมนิตแปลว่าสม่ำเสมอคราวนี้บาลีใช้ยังไงลูกสถาน ถ้าตัวที่เป็นสอถอเนี่ยมาจากสันสกฤตแน่นอนสถานสถาปนิกสถาปนาใครที่ชื่อสถาพรคุณอุ้มเองนะคนที่ชื่อสอถอเนี่ยมีสอถอเนี่ยจะมาจากสันสกฤตบาลีไม่ใช้บาลีใช้คำว่าฐานบาลีใช้ฐานนะสันสกฤตใช้สถานบาลีใช้ฐานกรีธา กรีธาเป็นสันสกฤตนะกรีธาเป็นสันสกฤตแต่ถ้าบาลีใช้กีรา บาลีใช้กีรานะจุธาเหมือนกันจุธาเป็นสันสกฤตบาลีใช้จุ รา บาลีใช้จุรานะและสุดท้ายลูกนิดนิดนิดแปลว่าสม่ำเสมอถูกไหมบาลีไม่ใช้มันสวยไปนะไม่ใช้เราใช้อย่างนี้จอจาน นะยกตัวอย่างเช่นคำว่าเป็นนิดคำว่าเป็นนิดเรามาที่นี่เป็นนิดคือมาที่นี่สม่ำเสมอจะใช้เป็นนิดตัวไหนก็ได้พจนานุกรมให้ใช้ได้ทั้ง2คำเลยจะใช้แบบสันสกฤตสวยๆมีการันก็เป็นนิดแบบนี้นิตยะ ถ้าจะใช้แบบ ธรรมดาพื้นๆเพนๆเนาะก็ <laughs> ใช้แบบนี้ก็ได้ความหมายเหมือนกันโอเคปะโอเคผ่านไปและ สายทุดสุดท้ายลูกสายทุดคือสุดท้ายนะเรามาดูมีคำว่าอะไรบ้างเกษตรกษัตริย์ศึกษาศูนย์ เกษตรกษัตริย์ศึกษาศูนย์เกษตรก็คือทำการเกษตรกษัตริย์ก็คือคิงศึกษาก็คือการศึกษาเล่าเรียนและศูนย์ก็คือว่างเปล่าบอแบโบเบอ้าวเรามาดูว่าบาลีใช้อย่างไรบาลีใช้อย่างไรนะเกษตรบาลีไม่ใช้บาลีใช้คำว่าเขตบาลีใช้คำว่าเขตคนละความหมายเลยเนาะพอมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยมันคือคนละความหมายเลยเกษตรก็คือการเกษตรแต่เขตเนี่ยมันคือเขตหรือพื้นที่นั่นเองโอเคไหมกษัตริย์ลูกกษัตริย์ซึ่งเป็นคิงถูกไหมบาลีไม่ใช้บาลีใช้คำว่าขัตติยะรู้เหมือนกัน <laughs> บาลีก็แอบรู้นะเนี่ยบาลีก็แอบรู้สังเกตสิถ้ามีสอฤษีจะมาจากสันสกฤตถ้าเป็นพยัญชนะซ้อนกันจะมาจากบาลีเช่นเดียวกับคำว่าเขตเนี่ยเขตรากศัพท์มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นต่อเต่าซ้อนกัน2ตัวแต่คนไทยเราชอบแบบง่ายๆเนาะชอบแบบง่ายๆตัดต่อเต่าออกสักตัวหนึ่งมันคำว่านิดเนี่ยนิดจอจอเนี่ยตัดจอจานออกสักตัวหนึ่งนะก็ใช้คำว่าเป็นนิดนะใช้จอจานตัวเดียวใช้ต่อเต่าตัวเดียวไปโอเค สันสกฤตเนาะคำต่อไปศึกษาศึกษาคือการศึกษาเล่าเรียนบาลีไม่ใช้บาลีใช้คำว่าสิกขาลูกบาลีใช้สิกขาอ่านให้เป็นสิกขานะสอเสือของครูอุ้มมันแปลงรูปหน่อยวันนี้กินไม่ค่อยอิ่มนะสอเสือก็เลยบูดบูดเบี้ยวๆสิกขาศึกษาก็คือการศึกษาสิกขาหนูเคยได้ยินคำว่าสิกขาไหมลาสิกขาเคยได้ยินไหมพระบวชแล้วลาสิกขาก็คืออะไรก็คือสึกถูกไหมก็คือสึกและสุดท้ายลูกศูนย์บอแบโบเบไม่มีมันศูนย์ไปเลขศูนย์ถูกไหมสันสกฤตใช้ศูนย์บาลีใช้อะไร บาลีใช้ ศูนย์ตัวนี้ลูก บาลีใช้ศูนย์ตัวนี้นะศูนย์สิ้นบาลีใช้ตัวนี้คือศูนย์สิ้นหรือว่าจะเป็นแบบบรรยากาศแบบสุญญากาศอย่างเงี้ย สุญญากาศต้องเป็นสระอูนะสุญญากาศอย่างเงี้ยใช้เหมือนกันเนาะคือศูนย์กับศูนย์คำนี้ของบาลีและสันสกฤตมันเป็นความหมายเดียวกันแต่พอเข้ามาในภาษาไทยปุ๊บไทยเราเลือกใช้โอเคไหมโอเคเนาะหนูอยากจะใช้คำไหนหนูก็ใช้ให้ถูกตามความหมายโอเคไหมแต่ถ้าถามว่าคำไหนมาจากบาลีสันสกฤตหนูก็สังเกตและจดจำเอาโอเค จบแล้วนะตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องทำไมลูกไปตีเหล็กกันแล้วตีเหล็กคืออะไรตีเหล็กต้องตีตอนร้อนหลังจากเรียนเสร็จแล้วก็ต้องไปตีเหล็กเพราะเหล็กมันจะขึ้นรูปได้ง่ายไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าอ้าวพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย